ตอนนี้โนเอลมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับ นี่ร้อนไหมลูก ร้อน ข้าวมื้อแรกมาฝากท้องที่ ฟู้ดคอร์ทตรงโลตัสอ่อนนุช ก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้าวผัดปู ผัดพริกแกง เออ ค่ะ เก่งจังเลยหนูเอาทำอะไรคะ มาโลตัสมาเดินช้อปปิ้งซื้อของ พี่ถอดแล้วก่อน โอเค แพมเพิร์สให้โนแอล ระบายสี ไดโนเสาร์อยู่ไหนอะ โอเค ขอบคุณค่ะเอาวางเร็วช่วยขอป้าวาง มาไทยคราวนี้เสียงตังกับเกมหยอดของลูก
Better.
<laughs>
I
กินข้าวเหนียวกล้วยปิ้งเหรอ อร่อยไหมลูก กินใหญ่เลยค่ะ กินใหญ่เลย มาเดินตลาดข้างๆโลตัส ซอย50ตรงนี้ โลตัสอ่อนนุช กินเยอะๆลูกโนเอลที่สวีเดนขายอันละแพง อันนี้ที่เราที่ดูแล้วที่สวีเดนขายเราต้องหลายอ่ะ เกือบ30 บาทเนี่ย อันเดียว เส้นตื้น มันเส้นตื้น ขี้แตกไง
ไหน ขี้ ขี้ตรงไหนในตูด
และยิ้มตาเป็นสระอีนะไว้ ล้างตูดเลยเป็นแม่พูด ลูกหลับแล้วตื่นมาซื้อของทิ้งลูกอยู่กับพ่อ ใครมาโลตัสอ่อนนุชโลตัสซอย10น้ำส้มนี้ต้องลองต้องโดน อร่อยมาก the best เฮ้ย เพิ่งเห็นมีตัวนี้ด้วย ยาแก้ไอตะขาบ 5 ตัวเป็นสเปรย์ จัดเลยค่ะ เพราะยังไอไม่เลิก เสื้อผ้าลิขสิทธิ์แบบนี้ราคาดีมากเลยอะสวยด้วย ดูดิ Marvel Mickey Mouse เนาะราคาไม่ถึง 200 เลย เอ้ย อันนี้ 270 เอง เอาอีกแล้ว วันนี้มาแล้ว เอาร้องเพลงด้วย เอาแล้วโดนช่างมุมแล้ว
โดนช่างมุมแล้ว
เอาแล้วปีละครั้งเว้ย เจอกันอีก4 ชั่วโมงค่ะ ไปตลาดกับยาย ไปตลาดกับยายไปตลาดกับยาย ไปตลาดกับยาย แม่ดูมันกินดิกินไม่กลัวฟันหลุดเลย